สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโจนะครับในช่อง JoJoe Official นะครับ วันนี้ก็ดูจากชุดได้เลยนะครับ ก็เป็นชุดที่ค่อนข้างทางการ formal แล้วก็สุภาพมากเลยนะครับ ก็วันนี้โจเพิ่งสอบสัมภาษณ์เสร็จนะครับ ผ่าน Zoom นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้โจจะมารีวิวการสอบสัมภาษณ์เข้าศึกษาต่อในคณะพยาบาลศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สาขาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุครับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เย่โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่เรานะครับได้ผ่านการคัดเลือกดูเอกสารต่างๆ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการสอบสัมภาษณ์นะครับ เราก็จะสอบสัมภาษณ์กันผ่านทาง Zoom นะครับ ซึ่งวันนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่งสอบสัมภาษณ์เสร็จไปนะ ทุกคนเมื่อกี้นะครับ ใช้ระยะเวลาไม่นานเลยนะครับ ก็จะขอเล่าคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าปีนี้ทางคณะพยาบาลศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่มีการสอบข้อเขียนนะครับ ของโจ้ก็จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์ประมาณวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ แล้วอาจารย์ก็จะส่งเอกสารรายละเอียดต่างๆ ว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารหรือว่าอะไรบ้างในการเข้าสอบสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งปีนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปไม่มีสอบข้อเขียนนะครับ อาจารย์ก็จะให้ส่งเป็นแฟ้มสะสมผลงานและประเด็นวิจัยทางการพยาบาลที่สนใจนะครับ อย่างแรกเลยก็คือแฟ้มสะสมผลงานนะครับ ก็จะประกอบด้วยหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับ จะพูดให้คร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็มีหน้าปกระบุชื่อนามสกุล สารบัญรายละเอียดของแฟ้มสะสมผลงาน ซึ่งประกอบไปด้วย ซี วี นะครับ ประวัติส่วนตัว ผลงานที่ภูมิใจ ผลงานด้านวิชาการ ด้านกิจกรรมจิตอาสา และ Professional Awards แล้วก็มี Scholar นะครับ Publications หรือว่า Presentations นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีให้ส่งการวิจัยทางการพยาบาลที่เราสนใจนะครับ ซึ่งหัวข้อก็จะประกอบไปด้วยประมาณ ห้า หัวข้อที่อาจารย์ให้เป็นหัวข้อมานะครับ อย่างแรกเลยก็คืออาจารย์จะให้อธิบายว่าปัจจุบันเนี่ยเราทำงานอยู่ที่หอผู้ป่วยใด อธิบายให้เห็นถึงลักษณะของหอผู้ป่วยนั้น เช่น มีกี่เตียง แบ่งการดูแลผู้ป่วยอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการทำงานของพยาบาลในหอผู้ป่วยที่เราอยู่เป็นยังไงนะครับ อย่างเช่น พยาบาลขึ้นไปกี่คน แต่ละคนทำหน้าที่อะไร พร้อมระบุการเจ็บป่วยของผู้รับบริการนะครับ ว่าเข้ามารับบริการด้วยโรคอะไรบ้างนะครับ ข้อที่สองก็คือให้ระบุว่ากลุ่มผู้ป่วยที่เราสนใจที่จะทำงานวิจัยคือใครอย่างตัวผมเองก็สนใจในสาขาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะครับ ก็ระบุไปเลยเราสนใจกลุ่มผู้ใหญ่และผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็จะบอกว่ากลุ่มดังกล่าวอ่ะมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็บอกไปเลยว่ากลุ่มผู้ป่วยเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ อธิบายแต่ละปัญหาพอสังเขปจะใส่หนึ่งปัญหาสองปัญหาก็ได้โดยส่วนตัวใส่ไปสองปัญหา นะครับ เอาปัญหาที่คิดว่ามันสำคัญนะครับ ที่เราจะสามารถสนใจมาทำการศึกษาเพื่อทำงานวิจัยได้ อย่างที่สามก็คือปัญหาดังกล่าวข้อสามนะครับ ปัญหาดังกล่าวที่พบ ในกลุ่มที่ท่านระบุ ท่านสนใจศึกษาปัญหาใดมากที่สุดเพราะอะไร ก็จากข้อเมื่อกี้เราก็เลือกมาหนึ่งปัญหานะครับ แล้วก็อธิบายให้อาจารย์เห็นภาพว่าทำไมเราถึงอยากสนใจที่จะทำงานวิจัยชิ้นนี้เพื่อที่จะไปแก้ปัญหา นะครับ ปัญหาที่เกิดในหน่วยงานของเรานะครับ ข้อที่สี่ก็คือท่านจะแก้ปัญหาที่ท่านระบุไว้ข้อที่สามอย่างไรนะครับ ให้อธิบายว่าท่านจะออกแบบงานวิจัยอย่างไรในการแก้ปัญหานั้น พอเราได้ปัญหาแล้วว่าเราจะศึกษาอะไรนะครับ อย่างที่สี่เราบอกไปเลยอธิบายลงไปนะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหานั้นๆอย่างไร แล้วเราก็ออกแบบงานวิจัยคร่าวๆนะครับ ว่างานวิจัยของเราจะเป็นไปทางแนวไหนนะครับ ใช้งานวิจัยอะไรในการศึกษานะครับ กลุ่มตัวอย่างจะเป็นยังไง เราจะมีแบบสอบถามไหม หรือเราจะทำ intervention อะไรในการแก้ปัญหานั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายคร่าวๆเลยนะครับ ก็ ให้เราอธิบายลงไป แล้วก็ข้อห้านะครับ ท่านคิดว่าผลที่ได้จากการแก้ปัญหาดังกล่าว จะนำมาใช้ประโยชน์ในการพยาบาล หรือการบริหารการพยาบาลอย่างไร อันนี้ก็สำคัญมากนะครับ คือตอนสุดท้ายแล้วเราต้องรู้เลยว่างานวิจัยที่เราจะออกมานั้นนะครับ มันช่วยแก้ปัญหา ได้อย่างไร มันเกิดประโยชน์ยังไงกับพยาบาล กับคนไข้ กับสหสาขาวิชาชีพนะครับ ก็เราก็อธิบายลงไปเลยว่า ถ้างานวิจัยนี้สำเร็จแล้ว จะแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนะครับ เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับ อาจารย์ก็จะให้เรา นำไฟล์ทั้งหมดนะครับ รวมกันเสร็จแล้ว ใช้ตัวอักษรเป็น Cordia New สิบหก นะครับ แล้วก็เซฟเป็นชื่อนามสกุลเรา แล้วก็ส่งไปอีเมล เดี๋ยวเขาก็จะบอกอีเมลมาให้เรานะครับ ว่าส่งอีเมลให้ใครบ้างนะครับ ซึ่งปีนี้สองส่งให้สองท่านนะครับ ที่เป็นคนรับเอกสารของเรา ก็อันนี้จะบอกด้วยว่าภายใน ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อน สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือ ทางคณะจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์นะครับ เสร็จแล้ววันจันทร์นะครับ แล้วก็วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเอกสารให้อาจารย์นะครับ ก่อนเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งหลังจากที่เราส่งเอกสารเสร็จนะครับ เออ ลืมบอกไปทุกคน หลังจากที่เราอะครับ สอบ มีรายชื่อผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์แล้วนะครับ อาจารย์ก็ ทางคณะก็จะให้เราลงทะเบียนยืนยันการเข้าสอบนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมีลิงก์มาให้ แล้วเราก็เข้าไปยืนยันสิทธิ์ในการที่จะเข้ารับการสอบสัมภาษณ์นะครับ โดยเราต้องเปิดบัญชีอีเมลใหม่นะครับ โดยใช้เป็นของ Gmail นะครับ ในนั้นก็จะให้เรากรอกแบบฟอร์มต่างๆที่อาจารย์มีให้นะครับ แล้วก็จะมีการยืนยันตนโดยเราเอาบัตรประชาชนนะครับ ถือไว้ใกล้ๆหน้า แล้วก็ถ่ายรูปลงไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการระบุตนที่ถูกต้องว่าเราชื่อนามสกุลนี้นะครับ จะพร้อมที่จะเข้ารับการสอบสัมภาษณ์แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ระหว่างอีกวันหนึ่งก็คือส่วนตัวสอบสัมภาษณ์วันนี้ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทางคณะก็จะให้เราเข้าไป test ระบบ Zoom ได้นะครับ ก็คือเมื่อวานวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราก็เข้าไปตามลิงก์เลยนะครับของ Zoom ของคณะ นะครับ ซึ่งจะบอกว่าลิงก์ของ Zoom ของคณะเนี่ยครับ ถ้าเรายืนยันสิทธิ์ไปแล้วเราก็จะรับอีเมลตอบกลับมานะครับ เป็นลิงก์ ของ Zoom เป็น password นะครับ แล้วก็ username ของ Zoom ของคณะที่เราจะทำการเข้าไปในการ เตรียมตัวสอบสัมภาษณ์นะครับ เมื่อวานโจก็ได้เข้าไปเช็ค test สัญญาณเรียบร้อยครับ ก็ดีทั้งเสียงและก็รูปภาพนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็จะรอระยะเวลาอีกวันหนึ่งนะครับ เพื่อสอบสัมภาษณ์วันนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ